เซเลนสกี้หักทรัมป์ชวน อี ยู ตั้งนาโต้ยุโรปไม่ยกแร่หายากให้ วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก ที่ยุโรประส่ำหนักทีเดียว หลังการสนทนาทางโทรศัพท์ ระหว่างวลาดิเมียร์ปูตินและโดนัลด์ทรัมป์ กระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาต่างๆมากมาย จากนักการเมืองในยุโรปและผู้นำยูเครน คนแรกเลยนะคะมาดู เดวิดแลม รัฐมนตรีต่างประเทศอังกฤษ เขาโพสต์คนแรกเลย บอกว่าเป็นการแถลงร่วมกับหลายประเทศในยุโรประบุว่าเป้าหมายร่วมกันของเราคือการผลักดันให้ยูเครนอยู่ในตำแหน่งที่แข็งแกร่ง ยูเครนและยุโรปจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของการเจรจาใดๆ อีกคนนะคะ ตัวตึงทีเดียว วอนเดเลเยน ประธานสหภาพยุโรป ให้สัมภาษณ์สื่อยุโรปว่ายุโรปต้องมีบทบาทหลักในการเจรจาสันติภาพกับยูเครนและรัสเซีย เอมานูเอล มาครง ประธานาธิบดีฝรั่งเศสเต้นหนักกว่าใครเลยค่ะ เรียกประชุมผู้นำยุโรปพบกันที่ปารีสวันจันทร์นี้ เตรียมมาตรการตอบโต้ทรัมป์ที่กีดกันยุโรปจากโต๊ะเจรจา อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นห่วงยูเครน หรือตื่นตระหนกอดได้แบ่งเค้กหรือเปล่าเนาะ คนสำคัญยูเครนยิ่งอาการหนัก เมื่อตระหนักรู้สักทีว่าโดนทรัมป์เทแน่แล้ว ที่ประชุมความมั่นคงที่มิวนิกเยอรมนี บรรยากาศเลยมาคุจัด ดูหน้าเซเลนสกี้กับมาโกรูบิโอ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศตัวตึงของทรัมป์ก็รู้ คนนี้แหละเพิ่งจะขู่รัสเซียมาหยกหยกว่าถ้าปูตินไม่รับเงื่อนไขสันติภาพ อเมริกาจะส่งทหารเข้าลุยรัสเซีย เม่เม่ พอเครมลินถาม ขอคำอธิบาย รีบออกมาโบยสื่อ Wall Street Journal เลยว่าตีคำพูดของเขาผิดไป เก็บหางแทบไม่ทันเลยนะคะ เกือบทำให้ทรัมป์เสียเรื่องซะแล้ว ด้านเซเลนสกี้แผลงฤทธิ์ใหญ่มาก ถึงกับเรียกร้องให้จัดตั้งนาโต้ยุโรปโดยไม่มีสหรัฐ เขาบอกว่า หลายคนคิดนะ แต่ไม่กล้าพูด วันเก่าๆอ่ะได้จบลงแล้ว สหรัฐไม่ได้มองยุโรปเป็นพันธมิตร ยุโรปจึงต้องสร้างกองทัพของตัวเองร่วมกับยูเครน ถึงเวลาแล้วที่ต้องสร้างกองกำลังติดอาวุธของยุโรปเอง เซเลนสกี้ยังยืนยันอีกว่าจะไม่มีการจัดการเลือกตั้งในช่วงเวลานี้ เขาอ้างว่าประชาชนส่วนใหญ่ยังไม่เห็นด้วย เพราะต้องมีความสามัคคีในระหว่างสงคราม เขาประกาศอีกด้วยนะคะว่าจะไม่ยอมรับข้อตกลงใดๆที่เกิดขึ้นในมิวนิกที่มีเพียงรัสเซียและสหรัฐโดยไม่มียูเครนเข้าร่วม และจะไม่ลงนามอะไรทั้งสิ้น ซึ่งจะทำให้สหรัฐมีสิทธิ์ครอบครองทรัพยากรยูเครนมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และจะไม่ยอมเจรจากับรัสเซีย หากคนนั้นไม่ใช่ปูติน จะต้องเป็นปูตินคนเดียวเท่านั้นเขาจึงจะคุยด้วย ซึ่งก็จะร่วมกับทรัมป์และยุโรปในการเจรจาเพื่อยุติสงครามได้ เอ๋ คงลืมตัวไปมั้งว่าใครเป็นเจ้านาย ใครเป็นลูกน้อง ดมิทรี เมดเวเดฟ รองประธานสภาความมั่นคงของรัสเซียออกมาโพสต์ข้อความบน X ส่วนตัวเขาเลยค่ะ เย้ยเซเลนสกี้ทันที ตัวตลกแห่งเคียฟตำหนิทรัมป์ไปซะทุกเรื่องที่เป็นไปได้ นั่นคือการที่ขอทานและโจรหมดสภาพ ถล่มน้ำลายใส่มือของผู้ให้ คำถามก็คือ ทรัมป์เขาจะตอบแทนคนผู้นี้อย่างไร เมดเวเดฟซัดเจ็บนะคะ เขาหมายถึงว่าสุนัขที่เลี้ยงไม่เชื่องกำลังแว้งกัดเจ้านายของมัน และให้รอดูว่าเจ้านายของมันจะทำอย่างไรกับสุนัขตัวนี้ ปากแซบแล้วก็ไม่มีใครเกินท่านผู้นี้เลย เขาเป็นขวัญใจสายแข็งรัสเซียจริงๆ ตินกล่าวย้ำว่า แม้ว่าจะเป็นไปได้ที่จะเจรจากับใครก็ได้ในยูเครน แต่เซเลนสกี้ไม่มีความชอบธรรม ที่จะยกเลิกคำสั่งห้ามเจรจากับประธานาธิบดีรัสเซียอีกต่อไป เพราะวาระการดำรงตำแหน่งของประธานาธิบดีของผู้นำยูเครนคนนี้สิ้นสุดลงตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ แล้ว แต่เขาก็ยังปฏิเสธที่จะจัดการเลือกตั้ง อ้างถึงกฎอัยการศึก เครมลินเน้นย้ำว่าข้อตกลงสันติภาพที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างมอสโกและเคียฟจะต้องมีผลผูกพันทางกฎหมายอย่างชัดเจน ฮีธ เคลล็อกเป็นนายพลนะคะ เป็นผู้แทนพิเศษของสหรัฐกล่าวที่การประชุมความมั่นคงมิวนิกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี้เอง ว่าสหภาพยุโรป อาจไม่เข้าร่วมโต๊ะเจรจาเมื่อสหรัฐหารือเรื่องยูเครนกับรัสเซีย เคียฟจะเข้าร่วมด้วยอย่างไม่ต้องสงสัยอ่ะแต่ไม่บอกนะคะว่าใครจะเป็นตัวแทนยูเครนมาคุยกับทีมของรัสเซีย สรุปว่า เซเลนสกี้โดนเทแน่แล้ว ที่ประชุมสันติภาพยังไม่ชัดเจนว่าเป็นริยาดหรือมิวนิกกันแน่ มีรายงานว่าประธานาธิบดีปูตินเตรียมทีมใหญ่ไปเจรจาสันติภาพแล้ว นั่นหมายถึงว่า เขาจะไม่ไปด้วยตัวเอง ละครเรื่องใหญ่ที่ทรัมป์กำกับปูตินเล่นด้วยพอหอมปากหอมคอนะคะ ตัวประกอบอย่าง อี ยู ก็ต้องถอยไป ผู้เล่นหลักที่แพ้มาตั้งนานแล้วอย่างเซเลนสกี้ ถ้ายังดิ้นอยู่ส่ออาจชะตาขาด